สถานที่ สำคัญอีกที่หนึ่งของเขตบางขุนนนท์ กรุงเทพมหานคร อันนี้คือท้าวศรีสุดาจันทร์ผู้ก่อสร้างวัดนี้ นะครับนี้ รูปของท่าน เป็น ทรง เป็นเครื่องทรงแล้วก็เป็น โถ ใส่พาน ชานหมาก อุปกรณ์ของท่าน นี่คือ เจ้าขุน เจ้านาย สมัยก่อนผู้ที่สละ ทรัพย์สมบัติ ที่จะมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันสืบเนื่องด้วยการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในสมัยรัชกาลที่ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ของเราไม่ว่าจะเป็น สอง สาม สี่ขึ้นมา รัชกาลที่สี่นี่ท่าน ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา รัชกาลที่สามบวชด้วยความศรัทธา จนไล่มาจนถึงรัชกาลที่ห้า เขตบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยเขตตลิ่งชันต่างๆใน ขอบ ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาสายนี้ก็ต่างล้วนแต่มีขุนนางชั้นในหรือขุนนางฝ่ายในได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในที่เป็นป่าในที่เป็นสวนเลือกสวนเล่นา ทำให้บางขุนนนท์บางกอกน้อยตลิ่งชันก็จะมีวัด เรียงรายกันเป็น อยู่เป็นระยะอย่างบริเวณใกล้ชิดกัน นั่นข้อสรุปก็คือว่าการจรรโลงพระพุทธศาสนาโดยการนำเอาศรัทธา นำไปสู่ความสถาพรของพระพุทธศาสนานั่นก็คือการจรรโลงเอาไว้ สร้างโบสถ์สร้างวิหารให้คนรุ่นหลังเอาไว้เพื่อสืบทอด วันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในวันหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าพร้อมกับว่าที่ด็อกเตอร์ได้ มาทำงานวิจัยกันแล้วก็ได้เกิดศรัทธาประสาทะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านกำลังจะมองพวกเราอยู่ก็ขอให้งานที่พวกเราจะทำได้เป็นผลสำเร็จสำเร็จในการอนาคตการข้างหน้าเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ